Anattalakkhana Sutta เอวัมเมสุตัง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา บาราณสียังวิหรติ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ใกล้เมืองพาราณสี อิสิปตเน มิกดาเย ในป่าอิสิปตนะ มฤคทายวัน ตัตระโคภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ ขณะนั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์มาแล้ว ตรัสว่า รูปังภิกขเวอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นอนัตตา รูปัญจะหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้ารูปนี้ จักได้เป็นอัตตาแล้ว ณยิดังรูปังอาบาทายะ สังวัตยะ รูปนี้ ไม่พึงเป็นเพื่ออาพาธ ละเพทะจรูเป และบุคคล พึงได้ในรูปว่า เอวังเมรูปังโหตุ รูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมรูปังมาอโหสีติ รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะรูปเป็นอนัตตา ตัสมารูปังอาบาทายะสังวัตติ ฉะนั้น รูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ณจะลัพพติรูเป และบุคคล ย่อมไม่ได้ในรูปว่า เอวังเมรูปังโหตุ รูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมรูปังมาอโหสีติ รูปของเรา อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย เวทนาอนัตตา เวทนาเป็นอนัตตา เวทนาจะหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเวทนานี้ จักได้เป็นอัตตาแล้ว นะยิดังเวทนาอาบาทายะสังวัตยะ เวทนานี้ ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ลัพเพทะจะเวทนายะ และบุคคลพึงได้ในเวทนาว่า เอวังเมเวทนาโหตุ เวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมเวทนามาอโหสีติ เวทนาของเรา จงอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะเวทนาเป็นอนัตตา ตัสมาเวทนาอาบาทายะสังวัตติ ฉะนั้น เวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะจะลภติเวทนายะ และบุคคล ย่อมไม่ได้ในเวทนาว่า เอวังเมเวทนาโหตุ เวทนาของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิด เอวังเมเวทนามาอโหสีติ เวทนาของเรา อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย สัญญาอนัตตา สัญญาเป็นอนัตตา สัญญาจะหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัญญานี้ จักได้เป็นอัตตาแล้ว ณยิดังสัญญาอาบาทายะสังวัตยะ สัญญานี้ ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ลัพเพทะจะสัญญายะ และบุคคล พึงได้ในสัญญาว่า เอวังเมสัญญาโหตุ สัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะสัญญาเป็นอนัตตา ตัสมาสัญญาอาบาทายะสังวัตติ ฉะนั้น สัญญาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะจะลภติสัญญายะ และบุคคล ย่อมไม่ได้ในสัญญาว่า เอวังเมสัญญาโหตุ สัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สัญญาของเรา อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย สังขาราอนัตตา สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา สังขาราจหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสังขารเหล่านี้ จักได้เป็นอัตตาแล้ว ณยิดังสังขาราอาบาทายะสังวัตยุง สังขารเหล่านี้ ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ลัพเพทะจะสังขาเรสุ และบุคคล พึงได้ในสังขารทั้งหลายว่า เอวังเมสังขาราโหนตุ สังขารทั้งหลายของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ สังขารทั้งหลายของเรา อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา ตัสมาสังขาราอาบาทายะสังวัตตันติ ฉะนั้น สังขารทั้งหลาย จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นาจะลภติสังขาเรสุ และบุคคล ย่อมไม่ได้ในสังขารทั้งหลายว่า เอวังเมสังขาราโหนตุ สังขารทั้งหลายของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ สังขารทั้งหลายของเรา อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย วิญญาณังอนัตตา วิญญาณเป็นอนัตตา วิญญาณัญจะหิดังภิกขเวอัตตาอภวิสะ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าวิญญาณนี้ จักได้เป็นอัตตาแล้วณยิดังวิญญาณังอาบาทายะสังวัตยะ วิญญาณนี้ ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ลัพเพทะจะวิญญาเน และบุคคล พึงได้ในวิญญาณว่า เอวังเมวิญญาณังโหตุ วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ วิญญาณของเรา อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ยัสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะวิญญาณเป็นอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาบาทายะสังวัตติ ฉะนั้น วิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นาจลภติวิญญาเน และบุคคลย่อมไม่ได้ในวิญญาณว่า เอวังเมวิญญาณังโหตุ วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ วิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ตังกิงมัญญทะภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจังพันเต ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังดุขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า ดุขังพันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังดุขังวิปริณามธัมมัง ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า เอตังมะมะ นั่นของเรา เอโซหมัสมิ นั่นเป็นเรา เอโซเมอัตตาติ นั่นเป็นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ข้อนั้นไม่ควรเลยพระเจ้าข้า เวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจาพันเต ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังดุขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ดุขังพันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังดุขังวิปริณามธัมมัง ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา กัลลังนุตังสมนุปสิตุง ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า เอตังมะมะ นั่นของเรา เอโซหมัสมิ นั่นเป็นเรา เอโซเมอัตตาติ นั่นเป็นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ข้อนั้นไม่ควรเลยพระเจ้าข้า สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติ สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจาภันเต ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจังดุขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ดุขังภันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจังดุขังวิปริณามธัมมัง ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา กัลลังนุตังสมนุปสิตุง ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า เอตังมะมะ นั่นของเรา เอโซหมัสมิ นั่นเป็นเรา เอโซเมอัตตาติ นั่นเป็นตัวตนของเรา โนเหตังภันเต ข้อนั้น ไม่ควรเลยพระเจ้าข้า สังขารานิจจาวาอนิจจาวาติ สังขารทั้งหลาย เที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจาภันเต ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจังดุขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ดุขังภันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจังดุขังวิปริณามธัมมัง ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา กัลลังนุตังสมนุปสิตุง ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า เอตังมะมะ นั่นของเรา เอโซหมัสมิ นั่นเป็นเรา เอโซเมอัตตาติ นั่นเป็นตัวตนของเรา โนเหตังภันเต ข้อนั้น ไม่ควรเลยพระเจ้าข้า วิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติ วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง อนิจจังภันเต ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ยัมปนานิจจังดุขังวาตังสุขังวาติ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ดุขังภันเต เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ยัมปนานิจังดุขังวิปริณามธัมมัง ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา กัลลังนุตังสมนุปัสสิตุง ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า เอตังมะมะ นั่นของเรา เอโซหามัสมิ นั่นเป็นเรา เอโซเมอัตตาติ นั่นเป็นตัวตนของเรา โนเหตังพันเต ข้อนั้น ไม่ควรเลยพระเจ้าข้า ตัสมาติหะภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล ยังกินจิรูปังอตีตานาคตะปัจจุปนัง รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน อัจฉตังวาบหิทธาวา ภายในหรือภายนอก โอลาริกังวา สุขุมังวา หยาบหรือละเอียด หีนังวา ปนุยตังวา เลวหรือประณีต ยังดูเรวา สันติเกวา ไกลหรือใกล้ สัปปังรูปัง ทั้งหมด ก็เป็นแต่สักว่ารูป เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโซหามัสมิ นั่นไม่เป็นเรา นะเมโซอัตตาติ นั่น ไม่ใช่ตัวตนของเรา เอวเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะดัตถบัง เธอทั้งหลาย พึงเห็นรูปนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้แล ยากาจิเวทนาอตีตานาคตะปัจจุปันนา เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน อัจฉตังวาบหิทธาวา ภายในหรือภายนอก โอลาริกาวา สุขุมาวา หยาบ หรือละเอียด หีนาวา ปนุยตาวา เลว หรือประณีต ยาดูเรวา สันติเกวา ไกลหรือใกล้ สับบาเวทนา ทั้งหมด ก็เป็นแต่สักว่าเวทนา เนตังมะมะ นั่น ไม่ใช่ของเรา เนโซหามัสมิ นั่น ไม่เป็นเรา นะเมโซอัตตาติ นั่น ไม่ใช่ตัวตนของเรา เอวเมตังยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะดัตถบัง เธอทั้งหลาย พึงเห็นรูปนั้นด้วยปัญญาอันชอบ ตามเป็นจริงอย่างนี้แล ยากาจิสัญญา อตีตานาคตะปัจจุปันนา สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน อัจฉตาวา บหิทธาวา ภายในหรือภายนอก โอลาริกาวา สุขุมาวา หยาบหรือละเอียด หีนาวา ปนุยตาวา เลวหรือประณีต ยาดูเรวา สันติเกวา ไกลหรือใกล้ สับบาสัญญา ทั้งหมด ก็เป็นแต่สักว่าสัญญา เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโซหมัสมิ นั่นไม่เป็นเรา นาเมโซอัตตาติ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เอวเมตังยถาภูตัง สัมมัปปัญญายดัตถบัง เธอทั้งหลาย พึงเห็นรูปนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้แล เยเกจิสังขาราอตีตานาคตะปัจจุปันนา สังขารทั้งหลายอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน อัจฉตาวา บหิทธาวา ภายในหรือภายนอก โอลาริกาวา สุขุมาวา หยาบหรือละเอียด หีนาวา ปนุยตาวา เลวหรือประณีต เยดูเรวา สันติเกวา ไกลหรือใกล้ สับเบสังขารา ทั้งหมด ก็เป็นแต่สักว่าสังขาร เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโซหมัสมิ นั่นไม่ใช่เรา นเมโซอัตตาติ นั่น ไม่ใช่ตัวตนของเรา เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะดัตถบัง เธอทั้งหลายพึงเห็นรูปนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้แล ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตะปัจจุปันนัง วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน อัจฉตังวา บหิทธาวา ภายในหรือภายนอก โอลาริกังวาสุขุมังวา หยาบหรือละเอียด หีนังวาปนุยตังวา เลวหรือประณีต ยังดูเรวาสันติเกวา ไกลหรือใกล้ สับบังวิญญาณัง ทั้งหมด ก็เป็นแต่สักว่าวิญญาณ เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเรา เนโซหมัสมิ นั่นไม่เป็นเรา นเมโซอัตตาติ นั่น ไม่ใช่ตัวตนของเรา เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะดัตถบัง เธอทั้งหลาย พึงเห็นรูปนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามเป็นจริงอย่างนี้แล เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้ฟังแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ รูปัสมิงปิ นิพบินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป เวทนายปิ นิพบินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา สัญญายปิ นิพบินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา สังขาเรสุปิ นิพบินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารทั้งหลาย วิญญาณสมิงปิ นิพบินทติ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ นิพบินดังวิรัจจติ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมสิ้นกำหนัด วิรากาวิมุจจติ เพราะสิ้นกำหนัด จิตก็หลุดพ้น วิมุตตสมิง วิมุตตมิติ ญาณังโหติ ครั้นเมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ขีนาจาติ วุสิตัง พระหมจริยังกตังกรณยัง นาปรัง อิทัตตายาติปจานาตีติ ย่อมทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นอีกเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี อิดามโวจะภควา พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสพระสูตรนี้แล้ว อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันดุง ภิกษุปัญจวัคคีย์ มีใจยินดีเพลิดเพลินภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค อิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเน ก็แล เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณภาสิทธินี้อยู่ ปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาดายะ อาสเวหิจิตตานิ วิมุตจิงสู้ติ จิตของภิกษุปัญจวัคคีย์ พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะ ไม่ถือมั่น Anattalakkhana Sutta จบ